สบายดีพ่อพี่น้องเนาะสบายดีบรรยากาศยามแลงๆเนาะ มื้อนี้กะ ถ้าก็คือแต่โลกาเนาะ ตอนนี้ก็กำลังแกะกะไปนา หน้าใหม่เนาะพ่อพี่น้อง บรรยากาศก็ แดดๆแน่นอนจังหน่อย สภาพก็บ่ได้เป็นตาเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะขี้ต้มเต็มหนา ตอนนี้ก็กำลังขับรถ นั่งรถ ตะเวนกะประมาณสามสี่โมงสองโมงห้าโมง หกโมงสี่หกโมงแล้วประจัก แถวนี้เขาจะดำแล้วจนเขียวไปแล้วแถวนี้ เอาละฮะกระดำเพราะว่าเขาเจ้า ไก่หวยเนาะเขาเจ้าก็เลยจูบน้ำหวยดำเลย นี่คือทางสิไปแต่ยังบ่ได้หอดใส่อยู่ แถวนี้เขียวไปแล้วแถวนี้
แกกูมือบ่
บ่ แก่คู่มือในไซ อ้าหมักแตงค่ะเจ้าพ่อพี่น้อง อ้ามีแต่ลูกดกๆทั้งนั้นเลย คือสิบ่เห็นดอกเนาะ หมักแตง นี่คือแก่มารอบรอบสองเนาะนี่รอบที่หนึ่งเนี่ยแม่นเราบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าเราลูกกะอยู่ตัดตะกร้าพุ่น นั่นก็คือมะถั่ว โอ้ข้างมะถั่ว ด้านนี้ก็ คือหวยเนาะหวยขาว
แล้วก็ดำหน้าเฮียตี
หน่อไม้หน่อไม้บงเด่นก็หน่อไม้บง โอ้เฮียตีบ่เฮียตีคือบ่ดำนา แถวนี้แม่นเขาเจ้าแล้วเบิดเลยเนาะ ด้านนี้แม่นเขาเจ้าแล้วแล้วเพราะเขาเจ้าเอาน้ำหวยดำ ซึ่งเฮานาโคกแม่นบ่ต้องถาแต่ฝนอย่างเดียว ซึ่งแถวนี้เขาเจ้าบ่ถาเขียวเบิดแล้ว ยังบ่ฮอดใจอยู่เนาะยังบ่ฮอดทางถนน ตอนนี้กะหาก็ฮอดทางแดงเนาะพ่อพี่น้อง นี่ก็คือน้ำหองเนาะ นี่คือน้ำหอง บ่แม่นน้ำหวยได้น้ำหองตัวนี้ หากะฮอดบ้านหากะฮอด ทางเข้าบ้าน ดำเนินมาฮอดพี่แล้วเนาะ ใช้เวลาโดนเติบ หากะฮอดทางหลวง นี่คือหอกอง หนทางแหละเนาะนี่ นี่ก็คือเขาหวานเนาะ เขาหวานก็จะงามงามปีนี้ อันนี้หน้าดำ หน้าให้ใหญ่นะนี่ นี่เขาหวานเบิดเลย ตั้งบริมีอ่ะ หรือว่ามันยังบ่ใหญ่วะ <laughs> แต่ปีนี้คืองามแท้นาค่ะเจ้าเขาหวาน มาลุ้นน้ำกันว่ามันสิคาหรือมันสิขึ้นเนาะ วู้ วู้ สิง่ายบ่เจ้า เพื่อสิฮอดนา ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อฮอดนา ทุ่งนี้แม่นยังบ่ได้ดำเนาะทุ่งนี้ยังถากาอยู่ ส่วนทุ่งนี้เขาหวานเบิดเลยเดียนยาวไปเลยเขาหวาน บรรยากาศดีหลายเนาะ ตะเวนไกลสิตกดินแล้วเด้ ผู้ดำก็ฮักผู้ดำกับมีหลายเนาะพี่น้องแต่ผู้ฮักกะหวานก็มีเนาะอันนี้ฮักกะหวาน เขาเจ้าฮักกะหวานเนาะนี่ ฮักกะปุ่งหน่อขึ้นฮักกะบะหวาน ได้จักมือวะสองมือบ่สามมือสี่มือประมาณนี้แหละ เอาเขาแรงแล้วบ่ ไอ้มนไปใส่สะ ไอ้มนไปใส่
บ่ได้ดำบ่
ลกหน้าไผ หน้าไผ
มาซอยเด้อมื้ออื่นเด้อ
เออ นี่ก็นั่งรถมาเรื่อยๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะยังบ่ฮอดอยู่ ทุ่งนี่ก็ยังเนาะเขาเจ้ายังทันได้ดำ มาหอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ที่สิเอากาลง สิเอาลงแจใดของเพิ่น นี่เนาะลาวอะ เปิดหน้าเปิดตาแน่
มาโก้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หากเห็นหน้าเห็นตาเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นหน้าเห็นหน้า
ก็เดี๋ยว กลับแอฟริกาใต้
ที่หน้ามาให้เข้ากล้องนั่น
เฮ้ย
เป็นหน้าดำเห็นกี่ไร่มาให้เข้ากล้องนั่น
สว่าพ่อพี่น้องเลย อะไรมันตอบแดดได้ทางนี้
มามา
เมารวมๆประมาณห้าร้อยปลายบ่จัก
ที่ดำเบิดนี่ เบิ่งดูสิ เป็นไง
แต่เมื่อวานนี้จุ่มนั่นแม่นสองร้อย บ่เป็นสามร้อยผู้บ่ค้นขึ้นอีกเด้ ประมาณสามร้อยเนาะจุ่มนั่น จุ่มนะสามร้อยนะ ตัวนี้บ่รู้คือกันตัวนี้
งานใหญ่ มึงดูให้หน้านะ
ใหญ่ขมือเพื่อพี่น้องเลย
มึงดูให้หน้านะ
นี่คือวิทย์แล้ว นี่คือไห่ที่น้อยกว่าไห่นั่นนะแต่ก็ไม่ได้ว่าว่าไห่น้อยเนาะแต่กาไห่ใหญ่เนาะ แต่มันก็ ว่าได้ไหม มันกับไข่กว่าไห่นั่นอยู่น้อยหนึ่ง ไห่นั่นมือหนึ่งมือกับครึ่ง ตอนแรงลงมาซ้ำ จังได้แล้วเนาะ ไห่ที เขาดำมือแรกนั่นละ ให้คนที่ยังไม่ได้ออกกำลังกายออกเนาะ
อ้าวโธ่กล้าว่าว ดำหน้าจนผู้ ผู้ฮอดผู้
แต่ผู้ฮอดผูกก็คือเฮาดำเนาะพี่น้อง
นั่นคือหามดำ
เฮามาแต่สู้ๆผู้ โลกาก็ไปแต่เช้าๆผู้มือจนไข่
โอ้มือจนสอดไปเลย
เฮ้ยข้ากลับมาบางแรงนี่พี่น้องเอ้ยว่าเพียงดี จนลืมจนว่าจะหายไปใส่
อาจจะดำหน้าได้สามไห่ สี่ไห่
โอ้สี่ไห่หาไห่
ยังอีกหกบ่ทันถึง
หกกระสางแล้วเนาะหกกระสางแล้วนี่เด้ๆบัดเท่านี้แหล้วนาก็พอพี่น้องได้บ่หลายดอก บ่หลายแต่ก็เมื่อยทะเยอะก็เจ้าผู้หน้าอัน ตะกาเป็นสิบปลายตาจะเขาเจ้าไปเห็นแนวใด บ่ไหวเฮานี่ นาน้อยเดียวหนึ่งกะ บ่ไหวเลย
โอ้แดดขนาดค่ำแล้วยังแดดอยู่
ใช่แล้วว่ามันสำนี้ ว่าฝนสิตกว่าคึมๆหากจักไปใช้เบิดบัดนี้บ่มีหอนงนเมฆบัดนี้ฮะ ตอนนั้นโลด พ้นคือว่าหยิบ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 มาบางช่วง ประมาณบ่ายนี่แหละ บัดนี้มันว่าแดดเป่งออกมา จักไปใช้เบิด
เบิดนี่ก็แห้ง
เกือบแล้วบ่จัก
พอดีแล้วหน้าเลย
ก็ว่าอยู่เด้
ดำกาเบิดนี่ จินดาลูกกาเก่งเก่งจินดาโอ้ยเบิ่งในความคนกล้า
เมื่อนี้บ่ได้พ่อแม่พี่น้องได้กะห้าสิบมัดซื่อๆเมื่อวานนี้
เนี่ยความ เรียน
เมื่อวานนี้ได้เจ็ดสิบสองมื้อซืนนะได้ ได้หกสิบห้า
มื้อนี้ได้อยู่หาร้อย
มื้อนี้ได้หาสิบมัดเจ็บมือมือกับไข่ นี่เจ็บเลยนี่
ลูกกาเก่งคือยัง
ในหวังขอนี่เจ็บเลย ปวดบ่ได้เปล่า ดึงกาลายผมประจัก
แม่นบ่ แม่นดิ
บ่ได้เคยหลินเกมครับ อย่าลาออกจากวงการเกมได้ปีหนึ่งแล้ว ยกเลิกการหลินเกมพัดวะ
แม่นบ่ เบิ่งดูกะจินดาโลกผู้เดียว
หาว่าวเนาะพี่น้อง
จินดาโลกคนเดียวเด่น บ่แม่นขี้โม้เด้
หลายน้ำบาสวรรค์พ่อพี่ นับคนเดียวและแต่ละมือกะพูนและแปดเก้าโมงพูนและเจ็ดแปดโมง เช้งมาส่งเขาว่าสัน จังหลายคน เจือกเจลยไป
นำด้วยได้จักร้อยนี่
ชิลูเฮาบ่รู้เด้อพ่อพี่น้องจุ่มนี้นะแต่ถ้าจุ่มนั่นนะเฮาฮู้ คลิปนี้คือบาสวรรค์กับกับเนาะคลิปนี้ เห็นแต่หน้าหล่อๆของบาสวรรค์นั่นเองเนาะเฮาเบิดสภาพได้มื้อนี้
ประมาณ ประมาณนั้น ได้อยู่ สองร้อย
ฮอดติ
ได้แล้วนะ สองร้อยได้ สองร้อย
ขี้โม่ตายแท้ๆ
แต่จินดานอนค้ากระห่างอยู่ พนาเลยอื่น
เราคือซื่อๆพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งจักสิมาจากมือจักว่ามามื้อเดียวกับเพ่นกลับบ้านเลยบ่จักปบ ปบหน้าแข็งบ่จักเมื่อนะเฮาดำ กับน้องเมื่อนะวู้ถึงหน้าแข็งบ่มีน้ำหน้าเป็นน้ำมาขี้หินป้าโธ่มันลุกเขากันคือหยังนี่
ไม่น่าแข็งเลย
ปักจนบ่ลง เห็ดมาตกมาแตกไปเลยเมื่อนะป้าแดดก็แดดอีกสุดยอดเลยนะไหบักไง ไม่ไหวเลย
ที่บอกให้ขอไทยลงเลย
ทั้งขาดทั้งไทยแม่นพ่อเฮาเบิดเนาะ เพิ่นเก่ง <laughs> บ่ได้เก่งดอกเราก็เจ็บเอานอนอย่างเงี้ยแต่เราก็เฮ็ดบ่มีคนเฮ็ด เพราะว่าเฮาก็ ไทยบ่เป็นไทยเป็นก็ จะคืออิหยังนี่แหละ ไทยหลินๆไทยแบบ บ่ได้จริงจังอิหยังขนาดนั้นเนาะ นี่เขาเอิ้นว่าเฮ็ดดีตอนท้ายเนาะบ่สวรรค์สะลงเบิดแล้วเฮาก็มาเฮ็ดคือว่าเฮาดู <laughs> ก็เป็นจริงก็คือ เฮาหาก็มาเรียนนั่นเองเนาะพ่อพี่น้อง ส่วน มื้ออื่นนี่เขาจะได้อยู่รอเข็นมาคือเก่าเนาะ เพราะว่าอยู่รอเข็นบัตรหนึ่งมันก็ได้ประมาณสี่สิบหรือว่า ห้าสิบมัด เกิบนี่ก็ยันมันเสียเนาะก็เลยต้องถือไว้แบบนี้
หาสายมาแขวนไว้บัดนี้
มาดาวอย่างดีได้นี่ ราคากะ เช่าหาพันกีบเนาะ เป็นแบรนด์ดังเลย <laughs> แบรนด์ดังระดับโลกเลยนะพี่น้องเลย ส่วนหนากะ
รีวิวเกิบอีก
เอ้า หากระซื้อได้นี่เบอร์เก้า สนใจติดต่อได้เนาะตลาดตลาดบ้านเรา เกิบกระขาดเมื่อไรเลือดแต่เกิบผู้เดียวนี่แหละ ถูก ใส่จะดอก สภาพกันยังไม่ได้เห็ดอยู่เนาะ
อืมจักหน่อยก็ขาด
น้ำกันยังไม่ได้อาบ ขนาดเมื่อวานนี่เมื่อผู้ที่หกโมง หกโมงหนึ่งเข่าชุกเจ็ดโมงเพื่อกินเข่า <laughs> วันที่เก้า เจ็ดโมงครึ่งโมงคืนนี่ เลิกเติบ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง หนากระหนาชิวเนาะหนาก็ไม่ได้ล้างนั่นนี่แหละ
ทำหน้าให้มันมันมัน
<laughs> หน้ามัน <laughs> อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพ่อพี่น้องเนาะศิลาสิปิดคลิปแล้ว คลิปนี้ก็ห้ากระพ้องหนาบ่าวสวรรค์เนาะ ใครกระทางมาบ่าวสวรรค์ไปใส่ ไปแอฟริกา
เป็นดำนา
ไปแอฟริกาใต้มาเนาะ
บ่มีเวลาดำนา
แม่นสบอ น้ำหน้าสบอ โอเคเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดมากระดิ่งนำไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกันเนาะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามเลยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าพอลืมกันล่ะไปแล้วไปแล้วไรเถื่อนนี่สบายดี